นี่มา มาแชท เจอเจ้านาคา ไปกวนน้องลูก นาคามัน เฉียวน้อง เล่นด้วยกันดีๆลูก เล่นด้วยกันดีๆกินด้วยกันดีๆกินอิ่มทั้งคู่ละ ฮะ นี่มา นาคา อ๋อนี่เมตตาเมตตา ใช่ เมตตา นาคาอีกตัวหนึ่ง นี่คือเจ้าเมตตานะลูกเนาะ เมตตา นี่คือเมตตา นะลูกเนาะ เมตตานะครับชื่อเมตตานะลูกเนาะ ไม่ใช่นาคา นี่คือเมตตานะลูกเนาะ มาดามว่าเมตตา เมตตานะลูกเนาะ เมตตาเมตตาเมตตาเนาะ ไปลง เล่นกับน้องดีๆมันนอนอยู่นั่น นอนแองแมงมันกลัวนะ ไปหาเจ้า บัดดี้มัน เหลือเจ้าบัดดี้ยังไม่ได้กิน โอ้ยยังไม่ได้กวาดนี่ดี เก็บกวาดนี่ก่อน โอ้ย เดี๋ยวเอานี้เอาขึ้นวันนี้ขึ้นแน่นอน พร้อมกับดึงสายท่อ ประปานี่ ตอกหลักยึด ตรงช่วง งอไว้ทางฝั่งโน้น ให้อยู่ใน พิกัดที่ดี พ้นจาก ห่วงน้ำที่ไหล บ่ามาเอาเศษขยะมูลฝอยมาตกค้าง วันนั้นแค่แปลน นิ่งไปเลย วันนี้มีเวลาโอเค โอเคโอเค โอ้น้ำใสไหลเย็น น้ำใสไหลเย็น โอ้ตัวนี้งอกละ โอเค ต้นกาสลองหรือต้นปีบ งอกแล้ว <laughs> เมตตา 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 เมตตานี่เมตตานะลูกเนาะ มาดามตั้งชื่อว่าเมตตา เมตตา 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 เมตตานะลูกเนาะ เจ้าเมตตา ไปเนาะ ไปหาเจ้าบัดดี้ก่อน บัดดี้ไปไหนวะนี่ บัดดี้ โอ้ยอะไรหล่นออก สวัสดี สวัสดี โอ้ ยอดมะนาวนะครับ วันนั้นหล่นไป หนึ่งลูก ยอดเลยต้องเปลี่ยนไป จาก 99 หล่นไปหนึ่งลูก คิดดูเองนะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ โอ้ไม่แน่ไม่แน่ เผื่อเพิ่นสื่อเซนให้ เขาแล้ว นับได้ 99 ลูกนะครับ โอ้ลูกเป่งๆโอ้เด็ดไปทำใส่น้ำพริกดีไหมนี่ ผมไม่เด็ดละเดี๋ยวยอดเพิ่นจะเปลี่ยนไปอีก ฮะ ให้เปลี่ยนแค่ 98 89 ก็โอเคละ ไม่เปลี่ยนไปอีกละ นั้นเหลืองห้ามก็ไม่เด็ดละปล่อยให้ยอดเพิ่นนิ่งอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูต้น กล้วยที่ปลูกกัน โอ้แตกอยู่แตกอยู่ติดอยู่ นี่ก็งอกอยู่ เคงอก นี่ก็งอกถอดยอดละ เนี่ยโอ้ต้น กระโดนน้ำติดอยู่ ผักกระโดนน้ำนี่ ติด แน่นอนนี่กระโดนน้ำนี่โอ้ ผักกระโดนน้ำเนี่ยกินกระปนนี่สุดยอดนี่ ผักกระโดนน้ำกินกระปน ตามแนวนี้นะครับ ตรงเดะเลย ตรงเดะเลย ตรงที่ตรงทิศตรงทางตรงแนว โอ้ได้ยินเสียงเจ้าบัดดี้ บัดดี้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอ่ะ มาลูกมา โอ้โห มาแล้ว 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 ไม่ได้เจอกันหลายวันอ่ะ ข้าเตรียมนี้มาให้ละ มากินตรงนี้มา มากินตรงนี้มา นก มากลับมากินอาหารมั่งไหมเนี่ย กลับมากินอาหารมั่งไหมลูกเอ้ย ที่ห้อยไว้นี่มีนัยยะ เผื่อเขากลับมากินอาหาร มาเพ่มา กินตรงนี้มา มาเร็วเร็วเร็ว อ่ะ กินกิน กินเลยกินนั่นก็ได้ลองตองนั้น กินแบบธรรมชาติ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆอย่าสวาปาบ ห้ามสวาปาบ หรือสวาปาม กินแบบ เพียนๆ กินแบบธรรมชาติ กินกับใบตอง กิน เหมาเลยอ่ะ เหมาเลยอ่ะข้าให้ เหมาเข่งไปเลย นานๆเจอกัน อ่ะสายกิน ให้หมดเลย เทให้ทั้งใจเลยอ่ะ ยกให้ทั้งใจเลย เทให้ทั้งซองเลยอ่ะ แต่เลือกกินนะต้องสายกิน นั่นโอเค ยกให้ทั้งใจเลย กิน กินกินลูกกินสายกิน โอเค ดูกล้วย โอ้ได้กินอยู่นี่ ติดอยู่ เลี้ยงไว้นี่ ต้นเขาไม่หัก รังไว้นี่ ได้กินได้กิน โอ้โหได้กินอยู่ ตราบใดที่ต้นเขาไม่หักนะครับ เราก็จะรักษาพิทักษ์ ไว้ เครือก็จะค่อยๆสุกไป แต่อาจจะไม่สมบูรณ์ อย่างน้อยเป็นอาหารนกก็ยังดีอ่ะ เป็นอาหารนกก็ยังดี ให้เป็นอาหารนกก็ยังดี โอ้ปีกล้วย มาปีกล้วยนี่นะครับ กินกับน้ำพริก แล้วก็จะได้ล้าง ยอดเขาไว้ ไม่ให้หัก ลำไยพอเอาเรียง อีกหน่อยนึง ยังไม่ได้ที่ มันเป็นน้ำอยู่ ส่วนต้นนั้นเป็นของ อาดมเพิ่น เดี๋ยวลูกหลานเพิ่นก็มาเก็บเอา ไอ้ต้นนี้เราเก็บนั่นนี่ ปีก่อน ไม่ได้เก็บเนื่องจากไม่ติด ทีนี้ติดให้ได้กินอยู่ โอ้ให้ได้กินอยู่ไม่ได้ซื้อเปิ้น ไม่ได้ซื้อเปิ้นก็โอเคละ มอกได้กิน มอกได้กินมอกบ่ได้ซื้อเปิ้น เปิ้นออก ผลผลิตได้กินลูกกินหน่วยก็โอเคละไม่ได้ซื้อเปิ้น เจ้าแมวดำนี่ลูกไหนมาเราไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ฮะ มันบัดดี้ เจ้าแมวดำมันลูกไหนมา มันเป็น จะกินอาหารนั่น เราไม่เคยเห็นนะบัดดี้ กิ๊กใหม่เองเหรอ ฮะ กิ๊กใหม่เองเหรอวะ พยายามกินอาหารปลาในถุง เทออกให้มันดีไหม ดูความพยายามมันก็แล้วกัน ดูมันจะพยายามเป็นไหม บัดดี้ กิ๊กใหม่เองเหรอตัวไอตัวดำอ่ะโอ้มึงชอบของดำได้ไง โอ้เผลอแป๊บเดียวไอ้ทองไม่มามึงจดของดำเลยเนาะ โอ้ครับชอบของแปลกแล้วนี่ มันชอบของแปลกแล้วนี่ เผลอแป๊บเดียว อันนี้ลูกมา หิวข้าวให้อ่ะ มา เขาเอาไม่ได้ เอาลูกอ่ะ มาให้เทไว้ตรงนี้อ่ะ มา เร็วเร็วเร็วเทไว้ตรงนี้เร็ว กินเร็ว มา กลับมากินเร็ว เร็ว มาลูกมา มาเร็ว กลับมากินเร็ว มา เขากลัว เขาออกจากถุงไม่เป็น กลับมากินกันละกันเด้อ ถ้าเทไว้ตรงนี้ เทไว้พื้นกระไดไอชามัน เทกลับมากินกลับมากิน ไอ้แมวคุณป้าเนี่ย กิ๊กใหม่ บัดดี้เหรอ บัดดี้ อิ่มยังลูก อิ่มละโอ้อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วล่ะ อิ่มแล้วอ่ะลง